สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านศาลจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรม ครบรอบ 143 ปีค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายน 2568 ค่ะ ที่หอประชุมกิจเจริญไทย โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษศาลจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิต ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมครบรอบ 143 ปี โดยมีนายกฤษดาศรีกัลยา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสรวิทย์จันทโสพลพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนายศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษผู้พิพากษาคณะผู้พิพากษาสมทบ ผู้อำนวยการประจำศาลนิติกร เจ้าพนักงาน เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยกำหนดให้มีการถ่ายทอดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านโปรแกรม Zoom ทั้งนี้ด้วยสำนักงานศาลยุติธรรมกำหนดจัดงานวันสถาปนาศาลยุติธรรม ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อวงการศาลยุติธรรม สำนักการแพทย์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการรับบริจาคโลหิต ด้วยการประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่วยงานศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ร่วมใจบริจาคโลหิต ในโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิต ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรม ประจำปี 2568 ตลอดเดือนเมษายน 2568 โดยกำหนดเป้าหมายบริจาคโลหิตของบุคลากร สังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม และศาลยุติธรรมทั่วประเทศจำนวน 1 ล้านซีซี โดยกำหนดจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องในเดือนเมษายน 2568 เพื่อให้ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พนักงานราชการศาลยุติธรรม และลูกจ้างสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนผ่านการบริจาคโลหิต อีกทั้งยังเป็นการสำรองโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ และทันต่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องการโลหิตทั่วประเทศ นายกฤษดา ศรีกัลยา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ศาลจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจบริจาคโลหิต เพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เป็นกิจกรรมที่ศาลยุติธรรมทั่วประเทศจัดขึ้นพร้อมกันในวันนี้ ซึ่งจะจัดตลอดในห้วงเดือนเมษายน 2568 นี้ เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมครบรอบ 143 ปี โดยการเชิญชวนบุคลากรในหน่วยงานของศาลยุติธรรมทั่วประเทศ และบุคลากรศาลยุติธรรมให้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย เป็นโครงการที่ศาลต้องการให้ความช่วยเหลือในการต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เพื่อเป็นการสำรองโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอทันต่อความต้องการ ให้ความช่วยเหลือผู้ต้องการรับบริจาคโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้ จะเห็นได้ว่าวันนี้ได้มีประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ ได้แสดงความจำนงที่จะร่วมบริจาคโลหิตกว่า 200 คน ซึ่งก็ได้ทยอยเดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ศาลจังหวัดศรีสะเกษและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานศาลฎีกาสำนักงานศาลยุติธรรม ที่จัดโครงการดีๆ ให้ทั้งสองศาลได้เข้าร่วมโครงการ และขอขอบคุณคณะทำงานที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ด้านนายสรวิทย์ จันทโสพลพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า ในส่วนของภาคส่วนต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ นอกจากบุคลากรของศาลยุติธรรมแล้ว ยังมีบุคลากรในภาคส่วนอื่นๆ ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่จากกองกำลังสุรนารี เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด รวมถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 และต้องขอขอบคุณท่านศรีวรรณ เกียรติสุรนนท์ ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษและคณะ ที่ได้ประสานงานกับทางโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ในการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ